ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้พามาดูเทรลเลอร์รอนะครับผม นี่นะครับ เป็น เทรลเลอร์ยางพันนะครับผม อืม ผมบ่แมนวะ เป็นเทรลเลอร์ยางเก้านะครับ พูดผิดนะครับ เป็นยางเก้าใส่ครอบล้อนะครับ สวยครับผม เป็นฮีโน่นะครับ นี่ครับผมใส่หมวกกระจกยนต์นะครับ ไฟสปอตไลท์ สองแถวนะครับผมด้านหน้า แล้วก็ แอล อี ดี นะครับผม แปดดวงครับ แล้วก็ไฟบนหมวกนะครับนี่ สวยๆครับผม ก็ เป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ออกข้างนะครับ สี่ใบนะครับ ก็สวยครับผม คันซีใหญ่นะครับ ก็ขายไปแล้วนะครับผมคันนี้ เป็นยางเก้านะครับ เป็นชนเลสนะครับผม สวยๆครับ เป็นเครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับ เพลาเดียวนะครับผม สวัสดีครับ